เนนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกรังกะโลมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุมายังพันเต
วิสุวิสุลกนาทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมายังพันเต วิสุวิสุลกนาทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยมปิมายังพันเต วิสุวิสุลกนาทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
ทุอามาพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลวิโสทะเย
สาธุ
ภันเต
ดังอยู่ ดังก็ดัง
ค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะเราจะ กล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกันนะคะตั้งนะโมพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
สีลวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สีละวันโต
สีละวันโต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระผู้ทรงศีล
แด่พระผู้ทรงศีล
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินิพพานะปัจจโยโหตุ เวลาว่าดังผมมัน
ลงเป็นวิดีโอ ครับ เอาถาดใหม่ขึ้นไปเด้อถาดกับข้าวเด้อครับเอาพาข้าวนะครับขึ้น ท่านนายก ท่านรองนายกท่านประธานสภา เดี๋ยวให้หลวงตามาประเคนเนาะ สักครู่ให้หลวงตาพิจารณาก่อน
ท่านกำนัน เรียนกำนันท่านประธานสภา เชิญ ไปเกณฑ์
เอาบุญน้ำกันครับ เดี๋ยวให้หลวงตาพิจารณาก่อนเนาะ เดี๋ยวคอย
เอาทีละภาค
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพ่อเสิร์ชมาตรงนี้ก็ได้พ่อเสิร์ช ครับแต่ท่านในกำนัน